ไม่ใช่อะไร56พูดแต่ปาก
อ่ะทำไมมาซาฮาเซียวโอ้โห
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าเขียนไว้ในไกลแล้วตรงนั้น
อ่ะสวัสดีครับพี่แนงสวัสดีครับอ่ะ
อืม สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดี
สวัสดี
แนง
ครับ
FC ด้วยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเลขฝันของพี่แนงวันนี้นะคะ
ครับ
ฝันว่ายังไงพี่แนงเล่าให้ฟังฝันนิดนึงก่อนอ่ะ
ฝันอันนี้ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลย
ครับอันนี้เลขฝันวันก่อน
ค่ะ
เล่าถึงวันก่อนก่อนวันก่อน
วันก่อนก่อนนะ
ปู่เขา ว่าเอาผ้าขาวมาทำเบ้าให้เขาดีกว่าไปทิ้ง ให้ทำให้สองอัน
อืม
ก็ไปทำเสร็จแล้วล่ะว่าวก็ทำถวายเมื่อเช้าแล้วคืนว่าวให้หลวงปู่แล้วเมื่อเช้า
โอ้ทำแล้ว
ครับ
ไหนบอลอยู่ไหน
อยู่ตรงหลวงปู่ตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวเขาไปดูกัน
ค่ะ
ครับก็ทำว่าวแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้เมื่อคืนนอนในเต็นท์นะเพราะว่าแม่ยายมานอนด้วยกับลูกสาว
ค่ะ
ก็มานอนทีนี้ก็ว่าปู่ขาวนะก็เดินลงไป ปู่ องค์ปู่เนี่ยก็เดินลงไปก็บอกเลขมันออกอย่างตัวนี้นะ
ค่ะ
มันออกตัวนี้จริงๆจริงๆเนี่ยที่
ตัวไหน
วันแรกถ้าให้น่ะให้751
751ให้วันแรก
ค่ะ
ครับครับที่ว่ามาถ่ายวันนั้นแ
อือ
อืม
ต่ว่าเมื่อคืน
ค่ะ
ใช่ใช่
น่ะเขาถือกระดาษก็บอกว่าเลขมันออกตรงนี้มันไม่ใช่ออกกลับแบบนั้นเลขมันออกแบบนี้
อืม
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวคนดูชัดๆเลย
ก็ เลขตัวเดียวกันแต่ว่าอันนี้มันมา 571
อืมสลับที่
สลับที่กันอยู่
สลับที่กันอยู่
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวกันอ่ะพี่แนงถือนิ่งๆหน่อยเอาจากนั่นแหละโอเค
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องโยกไปมานี่แหละ
ค่ะ
ก็มี571กับ892
92
ครับ
ค่ะ
อ่ะ ข้างบนฝันว่าไงนะพี่แดงถึงไม่ได้ตัวเลขตัวนี้
ว่าเขาถือกระดาษสีขาวไปน่ะ
ถือกระดาษสีขาวไป
ปูขาวก็เดินลงไปก็บอกว่าเลขมันออกแบบนี้นะเขาบอกว่าเลขคือเลขตัวนี้ไม่แต่จริงๆอ่ะตัวเองให้วันก่อนแล้วให้751ให้ไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อมันสลับที่กันเฉย
ครับครับมันเลขตัวเดิมแหละแต่ว่ามันสลับที่กันอยู่
ตัวเดียวกัน อ่ะ
สลับตำแหน่ง
ครับแล้วฝันเมื่อคืนนี้ใครให้นะ
ปูขาวครับ
ปูขาว
ครับปูสวงนั่นแหละองค์ปู
ปูสวงอ๋อ
ครับ เดินลงไปปูขาวก็เดินลงไปก็บอกว่า
หลวงปู่
เลขมันออกอย่างนี้นะก็ถือกระดาษไปแผ่นหนึ่งกระดาษไอซีนก็ถือกระดาษไปแบบนี้แหละถือไปแล้วก็ไปยื่นให้
อ๋อ ไปยื่นให้
ครับไปยื่นก็ไปเรียกไปนอนอยู่ในเต็นท์นั้นข้างนอกว่าเมื่อคืนไปนอนอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็อันนี้ก็ฝันวันก่อน ฝันว่า ปุกตาลก็จะให้ทำเบ้าให้ บอกว่าเขาว่า เกิดอยู่จอไทเวียนแซงซอนนะอยู่บนตึกแรงตึกแรงก็ยืนตุรด พูดนะเขาบอกว่าให้ทำเบ้าให้หลวงตาจะหลวงตาไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทำแล้วทำเสร็จแล้วล่ะก็ไปถวายให้เมื่อเช้า ก็นี่ก็เลข ก็เมื่อเช้าก็เขาอัญเชิญองค์พ่อปู่มาก็มารับมาใส่กันห้ารับแล้วล่ะรับ ปู่มาอยู่
ปู่พุทธชง
ครับใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเจ็ด
ค่ะ
ครับ
เสียน
ครับเกษียณหนักหนักมาก
หนักเนาะปูเนี่ย
ยก 4 คน 5 คนแทบไม่ขึ้น ยกมาจากข้างล่างเมื่อเช้าพักแล้วพักอีกยกมาทีละนิดทีละนิดยกมาก็จะมาถึงตรงนี้
ค่ะ
ก็หนักมาก
ครับ อันนี้คือเจ้าภาพเขาชอบหรือเป็นสายพญานาคโดยตรงด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่ได้ยินข่าวมาก็
คือ
ครับแล้วก็ไม่รู้ก็เขาฝากมากับพี่บุญช่วย
ละ
ค่ะ
ก็ฝากมา
เห็นเขาบอกว่า สายบุญท่านบอกว่าออกคลิปไปปุ๊บนะรีบจองเลยกลัวไม่ทัน
ครับ
นะครับท่านชื่ออะไรนะเดี๋ยวขอ
ก็ วันนั้น
ท่านชื่ออะไร
อ่านชื่อ ขอดูชื่อ
คุณหทัยผล
คุณ
ชื่อหทัยผล
หทัยพล
จาตุระโอภาสจ้ะ
ครับ
จาตุระโอภาสโอ้ชื่อเหมือนภาษาบาลีจตุโอ้โห
ครับ
จตุระโอภาส
จตุระ
จตุระโอภาส
จตุ
จาตุระโอภาสจ้ะคุณหทัยผล
เป็นคาถาเหมือนจตุมหา
ครับ
จ้ะ
ราชิกาเลยเนาะเป็น
ค่ะ
ก็เป็น
ชื่อเพราะนามสกุล
ชื่อ
ชื่อ
เพราะมาก
เพราะค่ะสำหรับลูกหลานพญานาค
เป็นสายพญานาคนะจะ
สายพญานาคโดยตรงเลยเนาะสายเดียวกับพวกเราเลย
ครับ
สายมู
นะครับโอ้ต้อง
ก็
ค่ะ
ขอบคุณเด้อสำหรับคุณพี่นะครับ
ตรง
จ้ะ
เนาะ
นี้จริงๆพญานาคก็หลายองค์อยู่
ก็ ค่ะ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณพี่นะคะ
ครับ
คืนนี้ทางออก
ครับตรงนี้เป็นทางออกถ้ำ
โอ้
ค่ะ ทางออกถ้ำ
ทางออกถ้ำ
ก็จริงๆตัวเองก็
ของ
เคยนั่งสมาธิตรงนี้
ค่ะ
แรกๆเลยก็เห็นภูขาว เขาจะเดินมาเขาจะจับบาแล้วก็เขาก็เดินเข้าไปในถ้ำตรงนี้
อันนี้เป็นทางออกนะคะ
ทางออกเดินเข้าทางนี้หรือทาง
เคยชวนพี่พันธุ์เข้าแล้วไม่กล้าเข้า
ทางออกแต่ว่าเขาเดินเข้ามาเขาเป็นแต่จริงๆข้างในเนี่ยถ้าใครเคยเข้าในถ้ำ
จ้ะ
จะมีหินนอนอยู่เรียบๆแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
โอ
ค่ะ
นั่นก็จะเป็นเตียงที่
้
อ๋
เขาพักที่
โอ
อ
เขานั่
้
ที่ปูนั่งวิปัสสนา
งครับ ครับนั่งแล้วก็นอนอะไรอย่างนั้นอ่ะแบบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาพูดยังไง
ค่ะ
ไม่ค่อยเข้าใจกับ ภาษา
ค่ะก็จะเป็นแท่นนั่งเพื่อ
ภาษาคือเคยนั่ง แท่นนั่ง
นั่ง
ปฏิบัติ
ครับ
วิปัสสนาอยู่ตรงนั้นเนาะ
ถ้าใครเคยเข้าไปมันจะเป็นหินแผ่นเรียบอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแผ่นใหญ่เหมือนเตียงเท่าเตียง
ค่ะ
นั้น
จ้ะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อนให้ตัวเองว่างๆคนนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ว่าง
พี่พันธุ์ชอบพามากินข้าวป่าที่นี่ค่ะ
<laughs> อร่อยมากทีนี้
ว่างๆก็ต้องมา <laughs> ว่างๆต้องมาถ้ำพี่แนงพี่นางตลอดเลยค่ะ
อร่อยกินข้าวตามป่า ครับนี่เราอ่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นให้เป็นแนวทางก่อนเนาะพี่แนงให้เป็นแนวทาง
ครับให้เป็นแนวทางกัน
เดี๋ยวเราจะมาตามโค้งสุดท้ายของพี่แนงอีกนะคะ
ครับถ้าเลขจริงๆเลขจริงๆอ่ะต้องดูวันพระอีกทีหนึ่งถ้าเลขไม่เปลี่ยนก็ยังเป็นตัวนี้อันนี้ก็วันก่อนผมเขียนเป็น751
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
751
ครับเขียนวันก่อนที่ให้คลิปก่อนไปแล้ว
จ้ะ
ก็เขียน751
ค่ะ ก็ยังเป็นยังเลขตัวเดิมอยู่
ก็ เลขตัวเดิมแต่ว่าสลับตำแหน่งกันอยู่เฉยๆ
แค่สลับตำแหน่งค่ะ
ก็ยัง
ก็ยังอยู่ตัวเดิมอยู่
พูดกับหลายๆคนว่าถ้าเป็นเลขตัวเดิมเขาจะมาย้ำเป็นเลขตัวเดิมตัวเดิมอยู่
ค่ะ อีก ใช่ค่ะใช่
อีก อ๋อจะย้ำอีกรอบ
ครับก็ยังเป็นเลขถ้าอันนี้เป็นรอบสองแล้วก็ยังเป็นเลขตัวเดิมแต่
ค่ะ
ครับ
สลับตำแหน่งกันอยู่เฉยๆครับ
เดี๋ยวเรามาตามโค้งสุดท้ายอีกวันพระว่าจะยังอยู่ตัวเดิมอีกไหม
ครับ
นะคะ
ครับสำหรับพี่แนงเนาะก็มีอะไรจะฝาก FC ไหมพี่แนงนะครับเพราะว่าวันนี้
ก็
ก็ขอบคุณ
ขอขอบคุณ FC แล้วก็ขอให้ FC รวยๆใครที่รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นใครที่จนก็ขอให้รวย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างทิศพันธ์จนก็ขอให้รวยเนาะ
ครับ <laughs>
ค่ะก็ขอ
ขอให้รวยบ้าง
ทุกคนนะครับขอให้
ขอบคุณเศรษฐี
นะครับอ๋อ
รวย
ใจบุญที่มาทำถนนให้สำหรับวันนี้แล้วก็
ครับ ครับ
สำหรับที่ถวายปู่ภุชงค์ด้วยนะ
ครับ
ครับถวายปู่ผู้ชงและตัวเองจริงๆ
คะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยว่าตัวเองอยากจะได้องค์ใหญ่ขนาดนี้มาอัน
คิด
ค่ะ
นี้ก็ดีใจมากแล้วก็ปลื้มมากแล้วก็ไอ
ค่ะ
ขออนุโมทนาสายบุญด้วย
ค่ะสาธุจ้า
ที่
แล้วพี่แนงอยากได้อะไรอีกที่ความฝันอะที่ไม่ถึงความฝันที่เคยฝันเจอมี
ให้องค์ใหญ่
ที่เรา
อะไร
ก็ฝันก็จริงๆและจริงๆตรงนี้น่ะถ้า พญานาคก็ฝันหลายองค์ไม่ใช่แต่แค่องค์เดียว
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆตามที่ว่าความฝัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่ขาวปู่ภุชงค์เข้ามาอยู่แต่
ค่ะ
ปูขาว
จริงๆ
ปู
ปูขาวก็คือ
ครับ
ขาว
ปู่สวง
ครับก็ไม
คือ เป็นปู่พญานาคไหม
่แน่ใจ
เป็นปู่พญานาค
ก็เป็นปู่พญานาคปู่ขาวเพราะว่าห่ม
ค่ะ
อ๋อ
ขาวแล้วก็หนวดยาว
ค่ะ
หนวดขาวอะไรขาวหมดเลยแล้วก็มัดผมเป็นจุกสีขาว
ค่ะ อัน นั้นปูชง
ครับที่พี่แนงฝันที่ปู่พญานาคตะโกนบอกเลขน่ะเป็นปู่พุทธชงไหมวันนั้นที่บอกว่าเลขออกตัวนี้ตัวนี้แหละวันนั้น
ครับ วันนั้นก็ฝันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น ปู่ที่อยู่ข้างในนี้ ก็ หลายๆปู่นั้นก็ฝันว่าเขามาบอกว่าเขาชื่อปู่จันทร์
จ้า
เขาจะมาเข้าไอ้พรรษาที่นี่
อ๋อปู่จันทร์
จ้า
ก็ที่ว่างวดที่ออกว่า25ไอ้725น่ะ
อ๋อ
ก็เมื่อเข้าพรรษาเขามาเข้าพรรษาอะไรเงี้ยนะแต่ส่วนมากน่ะเขาไม่ได้บอกชื่อก็จะเห็นแต่ร่างเห็นบางครั้งก็เห็นแต่ครึ่งท่อนเป็นข้างล่างเป็นงูอะไรอย่างงี้แต่ข้างบนก็จะเป็นตัวคน
พญานาค
ค่ะ
ครับอย่างนี้บางครั้งก็จะ
อ๋อ
อืม
เห็นเป็นพญานาคเลื้อยลงมาแล้วก็กลายร่างเป็นคนอะไรเงี้ยก็เดินเข้าอะไรอย่างงี้นะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็ไม่ค่อยรู้ว่า องค์พญานาคน่ะมีกี่องค์มีกี่ตระกูลอะไรเงี้ย
12 ตระกูลค่ะ
ครับก็ตัวเองก็ไม่รู้
12 ตระกูล
12
ก็
เนาะแล้ว
ตระกูล
ตัวเองก็ไหว้หมดไห
ก็
ค่ะ
ว้ทุกองค์นับถือทุกองค์
ครับแล้วเมื่อเช้าเนี่ยหลังจากทำถนนเห็นว่าเห็นงูใหญ่
ใช่
ครับ
อ่ะ
แม่ยายตอนเขาเทรอบแรกน่ะ
ครับ
ค่ะ
เทก็ไปยืนอยู่กับแม่ยายตอนนั้นแหละก็แม่บ้านเขาก็นั่งอยู่ที่นี่กับลูกสาวก็ไปยืนอยู่พักหนึ่งงูใหญ่ใหญ่กว่าแขนเนี่ย
ค่ะ
ยาวว่าแขน
ค่ะ
ครับเลื้อยมาตรงที่ทำถนนแล้วก็ชูคอขึ้นก็แม่
สูงไหม
ก็บอกโอ้ยงูแม่ก็กระโดดมาฝั่งนี้เพราะแต่งูอยู่ฝั่งนู้นของถนนผมยืนอยู่ฝั่งนี้กับแม่ยายเพราะเขาเห็นก็เขาก็ค่อยๆลงแล้วก็เลื้อยกลับไปตัวใหญ่ก็
ถอย สูงชูคอสูงเยอะไหม
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ครับประมาณ 2
ดำเลยองค์ดำเลยใช่ไหม
ครับตัวสีดำๆ เลื่อมๆดำๆก็ตัวเองก็มองไปก็เห็นแต่เห็นแวบเลี้ยวเข้านะ
ค่ะ วิบแล้วก็เข้าไปเลยเนาะ
ครับเลี้ยวเข้าไปเลยก็แม่
ค่ะ
เห็นก่อนแม่บอกไอ้งูก็แม่ก็ กระโดดมาฝั่งนี้นะกระโดดมาเพราะว่าผมยืนอยู่ต้นยางอยู่ฝั่งนี้แหละทั้งสองคนแต่งูมันอยู่ฝั่งโน้น
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ฝันนะเห็นจริงๆนะ
งูเขาอยู่
เห็นจริงๆ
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 เลย
ก็ยังพูด
แล้วครับ
ตัวประมาณไหนคะใหญ่ประมาณไหน
ใหญ่ประมาณ
เท่าแขน
อ๋อเท่า
แขน
โอ้ใหญ่
แขนโอ้
ครับ
นะ
อยู่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ก็ยังพูดกับแม่เลยว่าโอ้แม่เขามาไอเขาให้มาดูถนนแล้วแม่ที่อัญเชิญเขามาเมื่อเช้า
จ้ะ
เขาก็ให้
อ๋อ
อืม
บริวารเขาอะไรเงี้ยมา
มาดู
อืมมาดูว่าเป็นยัง
ดูว่า ถนนสร้างจริงไหมอะไรจริงไหมอะไรเงี้ยนะ
ใช่อืม
ก็ยังคิดในใจบอกโอ้เขาให้บริวารเขาแหละไม่ต้องตกกลัวหรอกเพราะว่าเขาให้บริวารอะไรเขามาดูว่าถนนสร้างฟุตบาทอะไรเงี้ยนะก็อนุโมทนากับเจ้าของอันนี้
มาดูเนาะ จ้ะ
FC ด้วยเนาะที่ทำ
ด้วย ครับ AC
ค่ะ
ถนน
ด้วยที่ทำถนนด้วยแล้วก็อัญเชิญปู่พญานาคมาอยู่ด้วยก็เขารับรู้แล้วล่ะรับรู้
ครับแล้ว
ตรงนี้
อ่า
ดนตาอังแกดนตาธรรมตันนี่ก็รับรู้
รับรู้หมดเนาะ
ครับรับรู้ครับเพราะว่ามัน
รับรู้หมดแล้วเนาะ ว่าเราทำจริงอุ๊ยพูดแล้วขนลุก
ครับ
<chuckles>
ตรงนี้
ต่อไปก็
ค่ะ
ได้มาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งดีๆก็จะมาเรื่อยๆถนนก็มาแล้วอะไรก็มา
สิ่งดีๆก็จะเข้ามา ค่ะ
ครับ
แล้วเรื่อยๆ